ที่กับอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่เปิดงาน Winter Festival หนึ่งในงาน สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล กระตุ้นเศรษฐกิจรับลมหนาวค่ะ ที่โครงการเมตามอลเชียงใหม่ ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดีศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดงาน Winter Festival โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด A Night of Winter Magic ท่ามกลางบรรยากาศอันเย็นสบาย เหมาะกับเทศกาลฤดูหนาวเชียงใหม่ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
สำหรับงาน Winter Festival ครับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หนุนเสริมโครงการ สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลของจังหวัดเชียงใหม่ และจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินของจังหวัดเชียงใหม่นำมาสู่การสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ซึ่งผู้ร่วมงานจะได้สัมผัสกับการประดับตกแต่งด้วยซุ้มไฟและหอคอยสุดตระการตา สัมผัสหิมะเทียม และจุดถ่ายภาพอย่างสวยงามอิ่มอร่อย พร้อมเลือกช็อปสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าชื่อดัง และคู่ค้าชั้นนำจากริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากนี้ยังมีการแสดงชุดพิเศษ กิจกรรมแสนสนุกให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกันตลอดในงานอีกด้วยครับ